โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมาจัด Hyperbook อันนี้นั่นเองนะผมเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะผมวันที่ 15 มีนาคมนี้ครับผมนี่ Hyperbook อันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลย อันนี้ไม้เบสบอลกระเป๋าไอซ์วอลคาตานะแล้วก็AW แล้วก็ท่าของ Hyperbook นะครับผมแล้วก็มีอันนี้เป็น Skywing ที่โคตรเท่นะครับผมนะ ซึ่งวิธีการรับ Hyperbook อันนี้ก็ไม่ยากนะผมอันแรกเลยก็คือเติมเพชรนะครับผมนะเติมครบ1เพชรรับไปเลย Hyperbook แล้วก็กล่องสุ่มโทเค็นของมันนะถ้าเติม90เพชรก็จะได้กล่องสุ่มโทเค็นมาอีก2อันนะครับผมเป็น3อันนะถ้าเติม100เพชรก็จะได้3กล่องแล้วก็ Hyperbook อีก1อันนะ ซึ่งมันมีวิธีที่ง่ายกว่าการเติมเว้ยก็คือซื้อเอาเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะแต่ผมเห็นเขาซื้อนี่
เพชร Free Fire ลดราคาพิเศษ 1,052 เพชรจาก 300 บาท เหลือ 99 บาท รอเวลาเปิดขายนะทุกคนมาซื้อกันเลย ใช้เพียง UID เท่านั้น ซื้อแล้วรอเพชรเข้านะทุกคน เพชรเข้าแล้วได้จริงๆ ลดราคาวันละหนึ่งรอบเท่านั้น เว็บ Nookerzone รับเติมเพชร Free Fire ใช้เพียง UID มีรหัส Free Fire ขายเพียบ งบน้อยหลักร้อยก็มี สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิป หรือค้นหา Nookerzone ได้เลย
การซื้อเอาก็จะมาซื้อในหน้านี้นะครับผมดูดิ99เพชรแค่นั้นเองนะซื้อเอาเลยก็ได้นะแต่ผมไม่ซื้อหรอกนะผมจะเติมเอาเพราะว่าผมอยากได้กล่องมันนะครับผมมาสุ่มเอานะว่าผมจะได้กี่โทเค็นนะครับผม ซึ่งผมก็จะเอา Hyperbook มาแล้วก็มาทำการสุ่มโทเค็น Hyperbook ในนี้นะครับผมซึ่งในนี้เนี่ยมันสามารถสุ่ม พวกของใน Hyperbook เนี่ยได้นะครับผมโดยเก็บโทเค็นในอันนี้นะเนี่ยแล้วก็มาแลกเอานะครับผมถ้าอันนี้ก็355สไน315 Skywing 185นะครับผมประมาณนี้เลยทุกคนมาดูกันได้นะ ซึ่งขั้นตอนแรกผมก็ ต้องไปจัด Hyperbook ก่อนนะครับผมมันต้องเติมครบ100เพชรโอเคจัดมาในแคปผมนะ โอเคเรียบร้อยแล้วผมชำระเงินสำเร็จเพชรจะเข้าในบัญชีไม่ช้าแล้วมันเข้ามาหรือยังวะเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเข้ามายัง เข้ามาแล้วโอเคครับทุกคนผมเติมเพชรมาผมก็มีเพชรอยู่ที่ 21,387 เพชรนะครับผมโอเคเรามารับ Hyperbook กันดีกว่า รับมา ได้แค่4อันเองเหรอ2กล่องนี่โอเคได้กี่โทเค็น6โทเค็นเอ้ยแต่ว่ามันก็ดีอยู่ ก็ถือว่าได้นะครับผมปกติก็ต้องเติม ขั้นต่ำก็ประมาณ35เพชรนะไม่ใช่35เพชร194เพชร35บาทในเกมนะครับผม นี่ครับผมได้มาแล้วครับผมสำหรับ Hyperbook อันนี้นะเป็น Hyperbook แสงเหนือนะครับผมแสงเหนือของปี 2023 นะ Winterland เองนะผมมันไม่ใช่ Winterland ดิมันเป็นชื่อคนละชื่อกันแต่ผมไม่รู้แต่ว่ามันเป็นน้ำกับไฟอะประมาณนี้อะ โอเคซึ่งเราได้ Hyperbook มาเราสามารถปลดล็อกหน้าแรกได้เลยหรือเปล่าวะ ถ้าได้เลยก็ปลดล็อกมาเลยครับผมเนี่ยโอเค สำหรับอันแรกก็เป็นระเบิดในแคปผมนะอัน2ใช้45ซึ่งผมมีโทเค็นกลางอยู่ผมขออนุญาตใช้โทเค็นกลางให้หมดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะ แต่ว่ามันไม่น่าหมดดิมันก็กินอันนี้ของผมไปด้วยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมซึ่งผมเหลือโทเค็นกลางอยู่ที่21โทเค็นนะถ้าผมจะปลดล็อกเนี่ยอันนี้ใช้190นะ อันนี้ใช้เท่าไหร่ไม่รู้นะผมต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆแต่สำหรับผมผมคิดว่าไปสุ่มเอาโทเค็นใน Lucky Royale แล้วก็ค่อยมาปลดล็อก Hyperbook น่าจะคุ้มกว่านะครับผมนะสำหรับใครที่จัด Hyperbook นะแต่สำหรับใครที่ไม่ได้จัด Hyperbook ก็มาสุ่มโทเค็นอันนี้แล้วก็สามารถแลกของ Hyperbook อันนี้ได้เลยนะครับผมแต่ผมก็จะมาสุ่มโทเค็นอันนี้นะครับผมแล้วก็ไปแลกของใน Hyperbook นะครับผมแต่ก่อนจะไปดูผมสนุกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมผมพูดเยอะมาแล้วนะครับผมแต่ไม่เป็นไรทุกคนก็น่าจะรอได้ซึ่งคลิปนี้มันน่าจะยาวอยู่แล้วนะครับผมเริ่มกันที่150เพชรแรกนะครับผมว่าจะมีของออกในนี้หรือเปล่าแต่มันออกแล้วล่ะเพราะเมื่อกี้มันตก ice wall นะครับผมนะ ซึ่งผม ได้ ice wall มาแล้ว ได้11โทเค็นนะครั้งที่2 150เพชรนะครับผมถ้ามันมีของออกอีกยิ่งดีนะครับผมนะ โอเค มา เรื่อยๆครับผม40ปึ๊บมันน่าจะหมดไม่เยอะปะสำหรับ Hyperbook เนี่ย แต่ว่าถ้าสุ่มเอาของในนี้เนี่ย สุ่มเอาโทเค็นมาแลกเอาน่าจะหมดเยอะกว่านะผมคิดว่า ประมาณนั้นแหละนะครับผมนะ แต่ไม่รู้ว่าจะหมดสักกี่เพชรนะครับผมนะ ผมว่าน่าจะประมาณ 3,000 เพชรนะสำหรับ Hyperbook ทั้งหมดนะทุกคนหรือเปล่าวะ หรือว่าประมาณ 4,000 อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งผมมีเพชรที่เอ้ยได้ของซ้ำมาเอ้ยได้โทเค็นซ้ำโอเคสวยอยู่ ผมมีเพชรอยู่ที่ประมาณ 21,000 นะที่แรกน่าจะ หมดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับทุกคนนะ สำหรับใครที่อยากได้ Hyperbook ก็จัดกันได้นะเผื่อใครเป็นมือ snipe ไงครับทุกคน snipe อันนี้มันดีจัดเจาะเกาะ2 damage 1อ่ะโอ้เลยโคตรดี นะ โอเคผมสุ่มมากี่ครั้งแล้วไม่รู้นะแต่วันนี้ผมมีที่157โทเค็นเดี๋ยวเรามาเปิด Hyperbook ก่อนนะครับทุกคนว่ามันแลกได้ถึงขั้นสุดหรือยัง มา อันนี้40อันนะครับผมปลดล็อกมาอันที่3เป็นกระเป๋าโคตรเท่ ice wall มีแล้ว ไม่ต้องก็ได้อันนี้คือติดตั้งคืออะไรวะอ๋อคือใช้ โอเคคาตานะครับผมใช้กี่อันวะ85ปะ ถ้ามองไม่ผิดนะ โอเคได้มาแล้วผมสำหรับคาตานะต่อมาสไนอุ้ย170หรือ ยังไม่พอทุกคนต้องไปแลกมาอีกว่ะ170ตอนนี้ผมอยู่ที่22อัน โอ้โหไปเรื่อยๆนะแต่หวังว่ามันน่าจะออกในนี้เลยนะถ้าออกในนี้ยิ่งดีเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรออกวะ ของซ้ำหรือเปล่าน่าจะของซ้ำทุกคนถ้าไม่ซ้ำมันก็น่าจะสุดยอดไปเลยนะครับผมประมาณนี้แหละ โอเคเรื่อยๆครับผม ยังไงทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ได้176แล้วครับทุกคน โอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดดีกว่าเราจะมาดูกันว่าอันไหนคุ้มกว่ากันนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมมี190ไม่เป็นไรมันมีโทเค็นเหลืออยู่ เนี่ยโอเค snipe มาครับทุกคน snipe นี่โคตรดีนะอ่ะนี่ครับทุกคนถ้าผมจะซื้อเอาผมหมดไปที่1480แต่เรามาดูกันว่าถ้าผมสุ่ม Lucky Royale จะหมดสักกี่เพชรนะครับทุกคนนะเฮ้ยแต่ว่ามันมีหมุนฟรีเหรอ มันมีหมุนฟรีนี่หว่าผมหมุนฟรีก่อนไปก่อนนะเผื่อมันจะออก ได้อะไรวะได้โทเค็นโอเค มันมีหมุนฟรีนี่ว่าเดี๋ยวลองหมุนก่อนเผื่อได้เลย แต่ยังไม่ได้อ่ะ เผื่อได้ท่ามาเลยเราจะได้ไม่ต้องเสียเพชรนะครับทุกคนนะ แต่ว่ามันมีโอกาสออกปะไม่รู้เหมือนกันวะ ยังไง ไม่ออกวะเฮ้ยเหลืออีก2 ครั้งแล้วนะ ยังไง ไม่มาเหรออีกครั้งสุดท้ายมา ขอท่าเถอะเอ้ยนี่ไงมีอะไรเนี่ยพญานก เฮ้ย ออกแล้วสกายวิงออก สวยสกายวิงมาครับทุกคน เหลือแค่นี้อันเดียว138เอ้ย1830เพชรนะครับทุกคนถ้าเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าตอนนี้ผมหมดไปกี่เพชรสำหรับของทั้ง7ชิ้นของผมนะ7ถ้า8ชิ้นก็รวมอันนี้นะประมาณ8ชิ้นนะของ8ชิ้นผมหมดสักกี่เพชรนะครับผมมาดูกันก่อน โอเคครับทุกคนสำหรับของทั้ง8ชิ้นที่ผมได้มาหมดไปที่ 3,000 เพชรนะครับผมยังไม่ได้ท่านะซึ่งตอนนี้ผมเหลือเพชรอยู่ 18,387 เพชรนะเราจะมาดูว่าระหว่างซื้อเอา 1,380 เพชรแล้วก็ไปสุ่มให้มันได้มาเพื่อมาแลกนะผมอันไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับผมนะหรือว่าสุ่มเอ้ยหรือว่าซื้อมันจะคุ้มกว่าวะอันนี้ไม่รู้นะแต่ผมขอลองดูว่ามันจะคุ้มไหมนะครับผมนะสำหรับสุ่มนะครับทุกคน 1,300 กว่าเพชรโอเค มา ถ้าสุ่มจะหมดสักกี่เพชร ต้องให้ได้200นะ ถ้ามันออกเลยก็ดี อะไรเนี่ย คืออะไรวะ สุ่มอะไรอ๋อหมุนครบ 1,000 ครั้ง นึกว่ามีอะไร โอเคไป ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ200โทเค็น200เอ้ยคาตานะออก เฮ้ย โอ้โหผมน่าจะ สุ่มไปอีกว่ะน่าจะยังไม่แลกคาตานะว่ะทุกคน เฮ้ย โอ้2อันเลยโคตรดี มาดูกันนะผมหมดสักกี่เพชรโอเคทุกคนผมก็ สุ่มไป200โทเค็นหมดไปที่ 1,500 เพชรนะครับผมซึ่งซื้อมันคุ้มกว่าเพราะว่าผมมีโทเค็นกลางอยู่แล้วแต่ผมไม่น่าสุ่มให้ครบ200เลยเพราะมันมีโทเค็นกลางเหลือไงแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนถือว่าเสียไปแล้วก็เสียไปเถอะนะครับทุกคนนะ ได้ท่ามาครับผม ท่าโคตรเท่นะทุกคนต้องจัดกันแล้วนะแต่ว่าถ้ารวมกันทั้งหมดก็ 4,500 เพชรสำหรับ Hyperbook อันนี้นะครับผมคือรวมทั้งหมดทั้งมวลนี้ 4,500 เพชรนะครับผมนะสำหรับ Hyperbook อันนี้นะทั้งได้ของมาหมดแล้วนะ 1,500 เพชรเท่านั้นนะครับทุกคนนะเอ้ยไม่ใช่ 1,500 เพชร 4,500 เพชรรวมกับอันเก่าที่ผมคำนวณไปแล้วนะครับผม ทุกคนจัดกันยังสำหรับ Hyperbook อันนี้ผมจัดแล้วทุกคนได้ดูแล้วว่ามันจะหมดเยอะไหมก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนก็มาจัดกันได้นะสำหรับใครที่อยากได้ Hyperbook อันนี้สำหรับมือ snipe ที่โคตรคมนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมคลิปนี้ขาดทุนว่ะ